จ้าทุกคนมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะ ที่แม่ตู้ออกมาเลาะนะคะแม่ตู้ว่าสิย่างขึ้นไปที่เขาปลูกกันองุ่นนะคะ ทุกคนจักสิย่างฮอดบ่ฮอดเนาะตอนนี้ก็เบิ่งฮั้วเบิ่งสวนไปก่อนนะจ๊ะทุกคนเนาะนี่จ้ะทุกคนฮั้วเพิ่นที่แบบปลูก ซึ่งแม่ตู้ก็นึกว่าเป็นใบผักกระโดนกันแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ <laughs> มันสวยดีนะ มันหยังดอกเขาเจ้าเฮ็ดฮั้วได้สวยดี อันนี้เพิ่นบ่ทันได้ตัดเนาะ พูนเทิงๆพู้นล่ะก็เป็นไอ้สวนองุ่นค่อยๆย่างไปจ้าทุกคนตอนนี้แม่ตู้ออกมาสวนองุ่นนะคะย่างอ้อมบ้านเขาเจ้าก่อนพูนสุดลูกหูลูกตา เดี๋ยวแม่ตู้สิข้ามถนนเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาก่อนเดี๋ยวรถเพิ่นสิพังพูนมาแล้วคันหนึ่งข้ามก่อนเขาเจ้าฉีดยามันน่ะทุกคน ฉีดยาองุ่น พุ่นอย่าเต็มเขาเลย เต็มเขา มันกำลังออกเนาะทุกคนเนาะ นี่จ้ะหน่วยมันกำลังออกเลยค่ะ ทุกคนดกอากลากเลย ยอดมันก็เป็นตาเอาไปลวกจ้ำป่นเนาะทุกคนเนาะแม่ตู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบสวยดีอะเต็มภูเขาเลย <laughs> แม่ตู้ก็คือสิบ่ย่างขึ้นไปดอกเนาะทุกคนเนาะก็สิถ่ายให้เบิ่งแถวๆนี่ล่ะ ยอดอวบๆแหมนี่ เบิ่งยอด ยอดอวบๆเลย มันกินได้นะคะ ทุกคนกินได้ขนาดใบองุ่นเนี่ยเพิ่นยังเอามาห่อข้าวนะคะ อาหารกรีกเนาะเพิ่นเอามาห่อข้าวแล้วก็แช่น้ำมันไว้ซึ่งแม่ตู้ก็บ่ฮู้วิธีการเฮ็ดแบบใดแต่ก็เคยเห็นนะเคยซื้อนำซูเปอร์มาร์เก็ตเพิ่นก็มีขายนะคะ เพิ่นห่อด้วยใบองุ่น เพราะฉะนั้นยอดมันนี่ก็เป็นตะลวกแซ่บแหมใบมันเฮายังกินเนาะทุกคนเนาะนี่ก็เป็นฮั้วนะคะ ทุกคน <laughs> ฮั้วที่เพิ่นเฮ็ดปลูกไว้ก็เป็นสีๆก็ได้ประดับพร้อมก็เป็นฮั้วพร้อมเนาะย่างผ่านดอกไม้ก็อดบ่ได้อะทุกคนมื้อใดแม่ตู้ย่างผ่านดอกไม้แม่ตู้ก็อดบ่ได้ มันสวย อันนี้ก็สวยจ้ะทุกคน แม่ตู้รู้สึกว่าต้นมันคล้ายๆกับบักกระเจี๊ยบบ้านเฮานะคะ สวยสวยสดชื่นขนาดเลยสดชื่น ทุกคนมื้อนี้แม่ตู้ก็มาอีกเมืองหนึ่งนะคะ เมืองใดบุเดี๋ยวสิลงไว้ให้เบิ่งดอกว่าแม่ตู้มาเมืองแถวนี้ก็เข้ามาในเมืองคนมันหลายแม่ตู้ก็เลยบ่อยากถ่ายในเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ตู้ก็เลยย่างออกมาแม่น้ำน้อยๆเขาเอิ้นว่าแม่น้ำน้อยๆเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่จ้ะทุกคนเทิงๆพุ่นก็สิเป็นสะพานอันนี้ในเมืองนะคะ ทุกคน ในเมืองจ้ะในเมือง มันก็สดชื่น สดชื่นมากเลยแม่ตู้ก็สิย่างเลาะๆเลียบๆไป น้ำใสแจ๋วเลย ถ้ามีไอ้น้องปลานะจักหน่อยก็คือสิเข้าท่าดอกทุกคน <laughs> ถ้ามีน้องปลา ถ้ามีน้องปลา ย่างเล่นให้มันร่มรื่นจ้ะทุกคน โอ้ย มีขี้น้องหมาพร้อม พัว เป็นตาเอาสาดมาปูบ่ บ่เป็นตาสาดปูดอกทุกคน ตรงโซนนี้มีน้องหมามาขี้แหม นี่หม่องนี่แหม โอ้ หม่องนี่แหม ผูกอู่คือสิเข้าท่าเนาะ เบิ่งแหมทุกคน <laughs> มีน้องหมาลงไปเล่นน้ำพุ้น พุ้น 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 น้องหมาก็ได้ น้องหมาเพิ่นก็ฮ้อนเนาะ เพิ่นก็อยากมาเล่นน้ำอะ เจ้าของเพิ่นพามา เพิ่นก็มาเล่นน้ำกัน ลงไปกินน้ำพร้อม น้องหมาก็ได้ ย่างไป เออ ระเหยลอยชาย พุ้นน้องหมาตัวหนึ่ง แม่ตู้น่ะชอบบรรยากาศแบบเนี้ยทุกคน ที่มันมีแม่น้ำไหลผ่านเมืองนะคะ มีแม่น้ำไหลผ่านเมือง แล้วก็แม่ตู้รู้สึกว่ามันร่มรื่นดีน่ะทุกคน มีน้ำไหลผ่าน ยามนั้นเพิ่นก็มีคนมาย่างเล่นย่างหัว ย่างเล่นย่างหัว ได้พาเด็กน้อย หรือว่าลูกเต้าสัตว์เลี้ยงต่างๆ เพิ่นก็สิได้พามาพักผ่อนหย่อนใจเนาะทุกคนเนาะ เรียกว่าปอดนะ ก็เรียกว่าปอด คือจั่งกรุงเทพฯบ้านเฮา กรุงเทพฯบ้านเฮาเพิ่นก็สิมีเป็นสวนสาธารณะ เป็นสวนหย่อมจั่งซี้นะ แล้วก็เลยรู้สึกว่า ก็คือเป็นพื้นที่สีเขียวน่ะ ก็ซ่อยให้คนมีที่พักผ่อน แล้วก็สุขภาพจิตผู้คนก็จะดีขึ้นนะคะทุกคน พุ้นน่ะ อันนี้ต้นไม้ สางหลางไงนี่ แฮ่งอยู่ใกล้ๆ อัน พุ้นน่ะ รถไฟผ่านน่ะ รถไฟผ่าน แฮ่งอยู่ใกล้ๆ ไอ้หม่องน้ำอะเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็ได้น้ำได้ท่า ก็สดชื่นตั๊ว สรรพสิ่งแมกไม้ก็เขียวขจีตั๊ว อันนี้สมมุติว่าเป็นผักขี้เหล็กเด้อทุกคนเด้อ แม่ตู้สมมุติเอา หากคือเด้อล่ะ หากคือ สมมุติว่าเป็นผักขี้เหล็ก ว่ามีหนามพร้อมจ้ะทุกคน ผักขี้เหล็กเฮาบ่มีหนามเนาะทุกคนเนาะ นี่ สมมุติว่าเป็นผักขี้เหล็ก สดชื่น เดี๋ยวแม่ตู้สิได้ย่างกลับก่อน พามาเล่นน้ำ <laughs> อยากพามาเล่นน้ำเด้วะ แม่ตู้สิย่างลอดสะพานนะคะทุกคน <laughs> หม่องนี้บ่มีรถมาดอก หม่องนั้นก็สิเป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำ ย่างลอดสะพานมาเบิ่งดู โอ้ย เกือบมันตำหัวแม่ตู้ เกือบมันตำหัวแม่ตู้ <laughs> รู้สึกอึดอัดเลย <laughs> หม่องนี้ก็สิมา โอ้ย มีปลาพร้อมทุกคน มีปลา ปลาน้อยแหม พุ้นน่ะ โฟเอเล่แหม เขาเจ้า เขาเอิ้นว่าโฟเอเล่ ก็เอามาไอ้นี่แซ่บๆ เด้อทุกคน พุ้นน่ะ โอ้ย คันแม่นบ้านผู้ข้านี่สิเอาบักฝาแง่งมาต่าวมันจักบาทเบิ่ง แต่ว่าอยู่เนี่ยเนาะ ทุกอย่างก็เป็นกฎเป็นระเบียบ ขนาดสิมาตกปลาก็ต้องขอใบอนุญาต เฮ็ดเป็นรายปี เป็นรายอันใดก็ว่ากันไป บ่แม่นว่านึกสิมาตกก็ได้ตกไปเลยนะ แม่ตู้เคยเห็นแบบว่าเพิ่น คนที่มานั่งตกปลานะ เพิ่นสิต้องห้อยบัตรนะคะทุกคน ห้อยบัตรเพื่อที่จะฮู้ว่าเวลาเจ้าหน้าที่มาตรวจเนี่ย เพิ่นก็สิได้ฮู้เลยว่าคนนี้ได้รับอนุญาตให้มาตกเบ็ด หรือว่าอนุญาตให้มาหาปลาได้นะคะทุกคน ทุกอย่างต้องอยู่ในกฎในระเบียบอะ ตอนแรกนึกว่าแต่จะบ่มีปลานะ <laughs> บัดย่างมาเห็นทางนี้ โอ้ ปลา ปลา ปลาหลายเติบอยู่ทุกคน อ้าว เทิงๆ เป็นรถไฟ <laughs> อันนั้นขนของนะทุกคน อันนั้นขนของ คันขึ้นอยู่เทิงรถไฟ ตอนแรกนึกว่าแต่สิบ่ไวนะทุกคน แต่ว่าเธอไปไวเด้รถไฟนี่ อย่าว่าไปบ่ไวเด้อ พุ้นล่ะ ผู้คนนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเมืองนี้เนาะ แม่ตู้อยู่ใกล้กับ Fribetg นะคะ Fribetg ก็สิติดกับฝรั่งเศสนะคะทุกคน แต่แม่ตู้บ่ข้ามไปดอกค่ะ เพราะว่าข้ามไปหลายรอบแล้วนะ อันนี้ก็มาแค่นี้ โอเคล่ะทุกคน พามาเบิ่งปลา เดี๋ยวเฮาก็กลับได้เลย หม่องนี้เป็นตาปูสาดอยู่ทุกคนนี่ ปูสาด <laughs> ปูสาดแล้วลงไปเล่นน้ำ น้ำพอเคิ่งแข้งนี่แหละทุกคน น้ำพอเคิ่งแข้ง บ่ได้ว่าน้ำเลิกอีหยังเด้ทุกคน ก็คือว่ามันไหลผ่านในเมืองเนาะ น้ำไหลผ่านในเมือง มองเห็นขี้ดินขี้หินอยู่จั่งซี้นะ แต่ว่าผัดมีปลาบัดนี้ นี่ก็อยู่ในเมืองนะคะทุกคน แม่ตู้ชอบดอกไม้สีจันๆ <laughs> สีจันๆ มันเบิ่งแต่ไกลนะ แต่ว่าธรรมดาชอบสีขาวอะล่ะ เห็นมันสวยดีทุกคน เขาเจ้าเฮ็ดแบบ เอากระถางมาตั้งแบบกลางกักเลยนะ เหลียวเห็นแต่ไกลว่า กับตัวนี้เขียวดีขนาดเลย บ่แน่ใจว่าเป็นญาติกับพลับพลึงหรือเปล่านะทุกคน เป็นญาติกับพลับพลึงหรือเปล่า ดอกพลับพลึงอะนะ แต่บ่ฮู้ว่ามันแม่นบ่เนาะ ยอดมันเป็นตาผัดแซ่บคือหยังเด้นี่ ไปทุกคน แม่ตู้ว่าสิพากลับแล้วบัดนี้